ไปติดตามความเคลื่อนไหวในรอบวันที่ผ่านมาในช่วงเทศบาลบ้านเฮากันต่อค่ะ นายธีรศักดิ์ ฑีฆายุพันธ์รองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเป็นประธานในการเปิดถนนภายในชุมชนเหล่านาดี สิบสอง เขตเทศบาลนครขอนแก่น หลังจากที่ผ่านมาถนนสายนี้ชาวบ้านในชุมชนได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากเป็นถนนลูกรังและมีฝุ่นละออง สร้างความรำคาญให้กับผู้สัญจรไปมาเป็นอย่างมาก และในช่วงหน้าฝนเกิดน้ำท่วมขังทำให้การสัญจรไปมาลำบาก เทศบาลจึงได้ออกสำรวจความเดือดร้อน พร้อมทำการก่อสร้างและปรับปรุงให้ถนนใช้ได้อย่างสะดวกได้รับเงินสนับสนุนร่วมจากสถาบันพัฒนาองค์การ ซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก่อสร้างเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กมีขนาดความกว้าง ห้า เมตร ความยาว หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ